สวัสดีค่ะ เบิ่งอีสานสราญใจในวันนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวอุทยานภูสิงห์หินสามวาฬ
กลาง แม่ ตัวผู้หรือวาน
ณ จังหวัดบึงกาฬค่ะ
ตัวพ่อ
จุดที่1 ลานธรรมหลวงพ่อพระสิงห์ค่ะ จะมองเห็นเหมือนสิงโตนอนหมอบอยู่นะคะ คนขับรถนะคะจะเป็นทั้งไกด์และคนถ่ายภาพให้ด้วยค่ะ จุดที่2 หินสามวาฬค่ะ
ของวาน ตัวกลางตัวแม่นะครับ วาน ตัวผู้หรือวานตัวพ่อนะครับ ข้างล่างเป็นชาวบ้านทำ สวนทำอะไรนะครับนี่คือส่วนของวานตัวแม่ และส่วนข้างๆนี้ก็จะเป็นวาน ตัวลูกนะครับ ก็ จะมีต้นไม้ปกคลุมอยู่นะครับ ตอนนี้ถ่ายวานลูกนะครับ
ภาพบรรยากาศความสวยงามของหินสามวาฬที่เราถ่ายนะคะ ยืนอยู่ข้างบนวาฬตัวแม่ค่ะ จุดต่อไป จุดที่ 2
อยู่บนลานนะครับลานที่ถ่ายรูปนะครับข้างล่างเห็นวิว
จุด
ตรงนี้นักท่องเที่ยวนะครับจะมาถ่าย
ชมวิวถ้ำฤาษีค่ะ
ขี่ไม้กวาดนะครับให้เป็นรอยนะครับ
จุดนี้นะคะน้องไกด์จะเก่งมากค่ะในการถ่ายภาพ จะได้ภาพที่มีความประทับใจมากค่ะ
ก็อยู่ทางทิศตะวันตกของภูสิงห์นะครับ
จุดที่ 3จุดหินช้างค่ะ
ทรายขนาดใหญ่ ที่ยื่นออกมาจากภูเขา
ครับ
ภาพนี้ก็สวยอีกเช่นกันค่ะ จุดที่5 ประตูหินภูสิงห์ค่ะ
ประตูภูสิงห์นะครับตรงนี้
จุดนี้จะเป็นจุดที่มีการถ่ายภาพโฆษณานะคะ สินค้าต่างๆมากมายค่ะ สวยงามค่ะ ต่อไปจุดที่6 จุดสร้างร้อยบ่อค่ะ
อ่างร้อยบ่อนะครับ ก็หรือเป็นภาษาอีสานก็คือมีบ่อน้ำร้อยบ่อครับ ก็เป็นบ่อครับ บ่อเล็กๆนะครับบ่อน้ำตอนนี้ไม่มีน้ำนะครับ เขาว่าร้อยบ่อนะครับ
ในลานของเล่นได้
ครับเหมือนกันคล้ายเลยด้านนะครับ
กลุ่มของเราได้เก็บภาพแห่งความประทับใจค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ตอนต่อไปค่ะ